ดีทุกคนในห้องนะคะ คุณครูหยองบอกว่าสวัสดีทุกคนในห้องค่ะนะคะ คุณครูหยองก็บ้างที่เขาห้ามมีอะไรบ้างที่เขาให้นะคะ นาทีเพิ่มขึ้นมา สองร้อย สามร้อย สองสามชั่วโมงค่ะ มันก็เป็นอะไรที่แบบเราใช้เวลากับตรงนั้นเปลืองเนาะใช้เวลาตรงนั้นทีเพิ่มขึ้นมา สองร้อย สามร้อย สองสามชั่วโมงค่ะ มันก็เป็นอะไรที่แบบเราใช้เวลากับตรงนั้นเปลืองเนาะใช้เวลาตรงนั้น พามามาออกกำลังกาย น่ารักไหมน่ารักไหม พามามาออกกำลังกาย น่ารักไหมน่ารักไหม เรา ไม่เป็นไรเราก็ทำหน้าที่ของเราไปก็คือเราก็มีหน้าที่ไลฟ์สด ถึงจะอาหารมีทั้งผลไม้ที่แกะสลักอย่างสวยงาม ให้เราได้มา เชยชมริมรอง วันนี้โซนสกัดดาวรุ่งได้อยู่แค่นิดเดียว พามาออกกำลังกาย ก็เลยจะมาพูดค่ะมีปัญหาอะไรปรึกษาสุภัตตาได้นะคะสุภัตตาก็จะไปหาผู้รู้ให้ค่ะพามาพาพา พาไปหาผู้รู้ก็คือลาล่าก็ลงตัว สุก็สุภัตตาก็ตรงตัวเนาะค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะวันนี้นะกฎเกณฑ์ให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าการที่เราจะมาทำนะคะต้องดูให้ดีว่ามีข้ออะไร เราต้องไปศึกษาข้อมูลให้ ข้อมูลให้ดีๆนะคะว่าเราจะมาทำครีเอเตอร์ควรศึกษากฎเกณฑ์ให้ละเอียดถี่ถ้วนเนาะค่ะก็ควรจะ ไปศึกษาจากครูบา เรามาพูดคุยกันถ้าคุณครูมาแล้วจะรีบปิดบ้านเพราะไม่มีสาระเดี๋ยวคุณครูจะว่าเออเธอเอาอะไรมาพูดให้เพื่อนฝูงฟังอ๋อไม่ค่ะก็คือสุจะแนะนำนะคะว่าเพื่อนๆอยู่ค่ะที่ สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ซาร่าใช่ไหมคะแม่ใหญ่ซาร่าขอบคุณค่ะที่มาเป็นกำลังใจเนาะน้องสุก็จะมากำลังใจให้ค่ะคุณครูหยองขอบคุณค่ะสุมาเปิดบ้านค่ะ เปิดบ้านยืนยันตัวตนสักหน่อยไม่ได้เปิดนานแล้วแล้วก็พูดจะ อะไรที่เราอาจบางทีอ่ะเราอาจจะรู้บางทีเราอาจจะไม่รู้ประมาณนี้ค่ะแม่ใหญ่ รู้นะคะเข้าไปหาผู้รู้ค่ะให้ชัดเจนแล้วเราก็จะได้ เข้าใจให้ถ่องแท้เนาะเข้าใจถ่องแท้ก็คือเข้าสำเร็จก็คือมีช่องชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอยากให้เพื่อนๆที่จะมาเป็น creator เนาะค่ะ วันนี้นะคะหกโมงครึ่งไป เที่ยวบ้านคุณครูกุ้งกันคุณครูกุ้งจะแบ่งปันความรู้นะคะในเรื่องความสำเร็จแล้วก็ไปไปถึงทางตันนะคะคือเราไม่มีความรู้ค่ะว่าเราทำไปแล้วสะสมนาทีครบแล้วนะคะบ้านเราได้จริงๆเนาะ <laughs> อะไรคะคุณครู <laughs> ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เวลาองศาโอ้ยไม่ใหญ่หนาวมาก หนาวจังเลย ลบตั้งยี่สิบห้าเลยเหรอคะถ้าเป็นสุภัตตาคงจะไหวไหมเนี่ย จะลำบากมากนะคะจะลำบากกับการที่เราจะ มีรายได้ เพราะฉะนั้นนะคะการที่เราจะมาเป็นคลิปมีคุณภาพยังไงก็คือเราสามารถที่จะให้ประโยชน์กับคนอื่นได้แล้วก็ให้ประโยชน์กับตนเองได้ เมามอยค่ะแม่ใหญ่ลบบ้านแม่ใหญ่ลบยี่สิบห้าองศาบ้านแม่ต่ายลบสามสิบองศาโอ้ยอยู่ข้างนอกเป็นยังไงมาสรรผลงานออกมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะไม่ใช่แม้แต่ว่าเรานะคะแม้แต่ทั่วโลกก็จะต้องเห็นเรา เป็นการเปิดค่ามองเห็นคลิปมีคุณภาพยังไงก็คือเราสามารถที่จะให้ประโยชน์กับคนอื่นได้แล้วก็ให้ประโยชน์กับตนเองได้รุ่งจิรวรรณสอนอยู่นะคะและคุณครูหนูรัตนาโชคพิษก็สอนอยู่ค่ะแต่เราที่คนไหนนะคะที่ยังบอกว่าช่องเรายังไม่ชัดเจนนะคะคง เพื่อนๆค่ะที่ยังทำอยู่แล้วยังไม่มีจุดหมายนะคะให้ไปเปิดบ้านคุณครูหนูรัตนาโชคพิชิตคุณครูกุ้งจิรวรรณเนาะไปเปิดดูเนาะผ่านผ่านในโฆษณาเรียลสตรีม อะไรก็แล้วแต่เนาะเพื่อนๆที่กำลังทำอยู่อยากให้ทำว่าเราทำแล้วเราต้องผ่านแน่นอนโอ้โหพอคุณครูมาตรวจให้คุณเล่โค้ชเล่มาตรวจให้นี่ลบกันกระหน่ำเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะเพื่อนๆพอดีเราทำเราเสียเวลากันที่นั่งไลฟ์สดวันหนึ่งสองสามชั่วโมงเนาะกับการที่เรามาทำ ไลฟ์สดวันละหนึ่งชั่วโมงแล้วเราไปทำคลิปสั้นคลิปยาวให้ลง ที่อยู่เนาะความสวยที่ อยู่ต่างแดนอยากให้พวกเราสวยด้วยเราก็อยากสวยไม่อยากก็อยากสวยค่ะ ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนค่ะก็คือลงคลิปสั้นบ้างลงคลิปยาวบ้างแต่แบบว่า มันมันไม่ถึงกำหนดนิดหน่อยก็มีต้นไม้พันไม้งามให้เราได้เชยชมนะคะว่าอยากรู้ต้นอะไรโอ้ยเสียง <laughs> โอ้ยเป็นอะไรที่ไม่ถูกอากาศก็ร้อนค่ะแม่ใหญ่ขอบคุณมากค่ะที่เป็นกำลังใจให้ นะคะสุก็มาเปิดบ้านค่ะก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าคุณแม่สมหมายสวัสดี แม่ใหญ่บอกว่าใช่ค่ะบอสสุใช่ไหมคะปรึกษาบอสสุได้จ้าสวัสดีพี่ใหญ่คนสวยนะคะได้ อ่าก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเป็นห่วงค่ะเป็นห่วงทุกๆท่านค่ะ เป็นห่วงทุกๆท่านการดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพผู้สูงวัยไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินสุได้หมดค่ะมาได้เลยนะคะแล้วก็นะคะสตอรี่นะคะก็ลงคลิปสั้นลงคลิปยาวให้ครบตรงเวลานะคะแล้วเราก็จะ ผ่าน ครีเอเตอร์มือใหม่นะคะที่กำลังจะมาถึงเส้นชัยนะคะเพื่อนๆ ที่ใครจะมา พอดีเราทำเราเสียเวลากันที่นั่งไลฟ์สดวันหนึ่งสองสามชั่วโมงเนาะกับการที่เรามาทำ ไลฟ์สดวันละหนึ่งชั่วโมงแล้วเราไปทำคลิปสั้นคลิปยาวให้ลง เมามอยค่ะแม่ใหญ่ลบบ้านแม่ใหญ่ลบยี่สิบห้าองศาบ้านแม่ต่ายลบสามสิบองศาโอ้ยอยู่ข้างนอกเป็นยังไงบ้างคะอย่าลืมดูแลตัวเองนี่ค่ะที่ออกกำลังกายของสุ นี่ข้างหลังก็จะเป็นสวนนะคะข้างหน้าก็จะเป็นปักซอยและ ทำแล้ว มีอาชีพมีรายได้แน่นอนนะคะ คุณครูกุ้งบอกว่าสวัสดีแม่ใหญ่นะคะแม่ใหญ่เราทำแล้วเราได้มีรายได้จริงจังแล้วก็เราเป็นช่องที่ชัดเจนนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวัสดีคุณเดือนนะ รับโฆษณาจาก Facebook ต้องกราบขอบคุณ Facebook เนาะที่ให้มีพวกเราได้มีโอกาสมา เป็นเป็นนักแสดง ด้วยเนาะแต่ก็ควรจะศึกษาข้อกฎหมายศึกษาข้อกำหนดกฎเกณฑ์เข้าให้ละเอียดนะคะไม่ ไม่ใช่ว่าทำแบบไปเรื่อยๆความสำเร็จแล้วก็ไปไปถึงทางตันนะคะคือเราไม่มีความรู้ค่ะว่าเราทำไปแล้วสะสมนาทีครบแล้วนะคะว่าท่านจะมีอะไรที่สอนอย่างชัดเจนทำแล้วเราจะได้ไม่สูญเปล่า ทำแล้วได้ก็จะได้ประสบ อยากรู้ต้นอะไรต้องไปบ้านคุณแม่นิดหน่อยเป็นแต่พันไม้ที่สวยงามต้นอะไรไม่รู้เหมือนกับดอกไม้พลาสติกเลยอะที่ช่องชัดเจนค่ะแม่ใหญ่แต่เรามีช่องชัดเจนแล้วเราทำอะไรที่อ่ามัน โอ้ย <laughs> น้องหมาเขาเป็นอะไรที่ ประสบความสำเร็จก็คือคุณครูกุ้งเนาะจะให้รายละเอียดเราดีมากค่ะสุก็เป็นลูกศิษย์คุณครูกุ้งกับคุณครูหนูนะคะที่การของเราไปเรื่อยๆเนาะ เราไม่ได้ทำว่าหวังเพื่อจะได้เงินแต่เราหวังว่าเราทำแล้วเราประสบความสำเร็จหรือเปล่าอันนี้ดีกว่าอยู่นะคะกำลังจับมาถึงเป้าหมายก็คือ พิชิต หกหมื่น นาทีแล้วนะคะก็คือเราจะต้องมีช่องชัดเจนแล้วเราที่กำลังเดินทางมาทำในอาชีพนี้นะคะอยากเป็นงานเสริมหรือจะเป็นงานหลักก็แล้วแต่ก็ควรจะไปศึกษาข้อกฎหมายให้นิดหน่อยอ๋อพี่นิดหน่อยก็คุณแม่นิดหน่อยก็มีอะไรชัดเจนก็คือมีช่องชัดเจนก็คือเป็นพันไม้งามใช่ไหมคะแม่ใหญ่ก็เป็นช่องชัดเจนก็คือความสวย ค่ะมาพูดคุยทักทายกันยามเย็น เย็นเย็น หลังจากเลิกงานกันแล้วนะคะเพื่อนๆ การเรามา เอ่อ เล่น Facebook นะคะมันเป็นรายได้ที่ได้จริงๆยืนยันได้เลยจะแบบ อ่าตอนนี้อากาศก็ดีค่ะแต่ตอนนี้ร้อนเนาะช่วงนี้ร้อนค่ะ ตอนนี้ก็คือห้าโมง ห้าโมงกว่าๆค่ะก็ร้อนค่ะกำลังจะหาอะไร แม่ใหญ่สูงไม่เข้าใจความหมายแม่ใหญ่พิมพ์ใหม่เลยค่ะกำลังจะหา ค่ะบอส บ้างที่เขาห้ามมีอะไรบ้างที่เขาให้นะคะ คือเราจะต้องทำห้าเซียนให้ครบนะคะก็คือเช้ามาโพสภาพนิ่งเนาะโพสภาพนิ่งโพส แต่ละท่านที่เข้ามาเนี่ยเป็นอะไรที่พลังงานบวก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 นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สุภตาก็ค่ะอย่าลืมดูแลตัวเองนี่ค่ะที่ออกกำลังกายของสุ นี่ข้างหลังก็จะเป็นสวนนะคะข้างหน้าก็จะเป็นปักซอยเนาะไม่นิดหน่อยเนาะปกติก็จะหาวันที่ว่าอุ้ยวันนี้สะดวกแล้วแต่ที่ไหนได้โดนสกัดดาวรุ่งก็คือมีน้องหมามาห้องแห้งห้องแห้งให้เราได้ยิน <laughs> เราประสบความสำเร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็ต้องมาไลฟ์สดนะคะเพื่อยืนยันตัวตนของตัวเราเองนะคะเพื่อนๆ กำลังใจตกค่ะอ๋อใช่ค่ะแม่ใหญ่มาได้ค่ะถ้ากำลังใจตกมาหาสู่